คุณกำลังฟัง ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์นะครับ วันนี้เป็น episode ที่ 8 แล้ว วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ จะมาแชร์ให้ฟัง นะครับ พอดีมีคนมาคุยกับผมครับ เกี่ยวกับการพัฒนาทีมงาน เขาบอกว่า ทำไมเรา จัดอบรมให้ความรู้พนักงาน อย่างมากมายนะครับ แต่ มันไม่เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการเลย คือส่งคนไปเรียนไปเรียนไปเรียนแต่กลับมาก็ได้ผลงานเท่าเดิม อะไรที่ทำให้ คนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วสามารถทำผลงานออกมาได้ดีขึ้น ก็เลยนึกถึงหนังสือเรื่องนึง นะครับ หนังสือเล่มหนึ่ง ที่เคย อ่านเอาไว้ ชื่อว่าทักษะสำคัญกว่าความรู้ ของทันตแพทย์สมสุจิรา ที่ เป็นนักเขียนแนวธรรมะประยุกต์นะครับ ผมว่าหลายคนก็เคยอ่านผลงานของทันตแพทย์สม เล่มนี้เขาอธิบายถึงคำว่าทักษะครับ ที่มีความสำคัญกว่าความรู้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับทักษะและความรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรา เรียนหนังสือตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย เรานั่งในห้องเรียน เราฟังเลคเชอร์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย อันเนี้ย เราเรียกว่าความรู้ แต่หลังจากที่เราเรียนจบอะครับ วิธีการทำงานหรือวิธีการใช้ความรู้ของเราเนี่ย มันก็ต้องลงมือทำ ดังนั้นมันก็จะมีสิ่งสำคัญที่มากกว่าข้อมูลที่อยู่ในหัวเรา ผมขอยกตัวอย่างการขี่จักรยานครับ สมมุติว่าเราต้องการเรียนรู้การขี่จักรยาน ถ้าเราเรียนเหมือนทั่วๆไปก็คือเราต้องเทคคอร์ส เข้าห้องเรียน แล้ว ศึกษาว่าการจับแฮนด์ทำยังไง การทำให้รถจักรยานเคลื่อนที่ทำยังไง แล้วเราก็อาจจะมีการทดสอบท้ายบทเรียน แล้วเราก็สอบผ่าน นั่นหมายความว่าเรารู้วิธีการขี่จักรยานแล้วครับ แต่ว่า คำถามคือขี่ได้หรือเปล่า บางคนรู้หมดครับ แต่ขึ้นจักรยานปุ๊บปั่นไม่ได้ นั่นเพราะอะไร เพราะว่าเรายังขาดการฝึกฝนอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่ต่างจากความรู้ครับ ก็คือทักษะนั่นเอง มันจะแปลได้ว่าเป็นความเชี่ยวชาญ เป็นความเข้าใจที่ได้จากการเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมยกตัวอย่างจักรยานเนี่ย น่าจะเห็นภาพเลยว่า ถ้าเราไม่ฝึกทักษะโดยการทดลองขี่จริงๆ เรา อาจจะขี่จักรยานไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันจะขี่ยังไง แล้วในทางที่จะเรียกกลับกันก็ไม่เชิงนะครับสมมุติว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจักรยานต้องขี่ยังไงก็คือไม่เคยเข้าเรียนวิชาขี่จักรยานมาก่อน แต่เรามีจักรยานครับแล้วเราก็ลองด้วยการขึ้นไปขี่เลย อาจจะล้มบ้างอะไรบ้างแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะขี่เป็น ดังนั้นคำถามก็คือ อะไรสำคัญกว่าอะไรครับในแง่ของการนำไปใช้ ถ้ามองแบบจักรยานก็น่าจะเป็นทักษะ ดังนั้นเนี่ยการที่เพื่อนผมมาถามเกี่ยวกับการฝึกอบรมเนี่ยว่าทำไม ส่งคนไปเรียนกลับมายังได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม คำถามคือเราได้ฝึกทักษะเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สามารถที่จะเป็น ข้อมูลได้บอกได้ว่าทักษะเนี่ยสำคัญกว่าความรู้นะครับ เพียงแต่ว่า ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับคือทักษะเนี่ย มันเป็นการ เขาเรียกว่า self motivate ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องมีความ อยากหรือมีความต้องการที่จะฝึกฝน ด้วยตัวเอง เพราะว่ามันต้องลงแรงครับมันต้องใช้เวลา แล้วมันต้องมี ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันเช่นไม่เคยขี่จักรยานมาก่อนถ้าเราต้องการฝึกทักษะการขี่แน่นอนต้องขึ้นไปขี่จักรยาน ดังนั้นเด็กคนไหนที่ไม่ชอบขี่จักรยานและไม่อยากขี่จักรยาน เขาจะ ไม่อยากฝึกทักษะครับ แต่เขาอาจจะไปนั่งเรียนนิ่งๆนั่งเรียนชิลๆในห้องเรียนวิชาขี่จักรยานได้ครับเหมือนที่เรา ถูกกำหนดให้เรียนวิชาสมัยเด็กๆแล้วเราไม่ชอบเรียนเราก็เข้าไปนั่งแล้วก็สอบให้ผ่านอะไรแบบนั้นครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราวัดผลลัพธ์ไม่ได้เลยว่าเขาจะมีความรู้พอในการที่จะเอามา apply ใช้กับชีวิตนะครับดังนั้น ความยากของทักษะก็คือ เราจะต้องมีแรงจูงใจและเราต้องมีทัศนคติต่อสิ่งที่เรากำลังจะเรียนรู้นั่นเอง ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จ ในแขนงต่างๆ ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาผ่านเรื่องของการฝึกทักษะมาหมดแล้วแหละ ลองนึกถึงเอดิสันที่ผลิตหลอดไฟ เขา เรียนรู้จากการฝึกฝนทักษะนะครับก็คือทดลองทำไปเรื่อยๆทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้งจนสุดท้ายเนี่ยเขาเจอวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้าง หลอดไฟขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดจากการฝึกฝนทักษะ แต่การที่จะถึงหลอดไฟหลอดสุดท้าย ที่สามารถใช้งานได้จริงเนี่ยหลอดที่พันหลอดที่หมื่นเนี่ย แน่นอนว่าเขาต้องมี attitude แล้วก็แรงจูงใจในการที่จะผลิตหลอดไฟ หรืออย่างวิลเลียมเชคสเปียร์นะครับวิลเลียมเชคสเปียร์ก็จะเป็นกวีนะเป็นนักประพันธ์นะฮะ กว่าที่เราจะเห็นงานของเขาที่ดังระดับโลกได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ต้องมี draft 1 draft 2มันไม่ได้เขียนปุ๊บแล้วมัน perfect ตั้งแต่ draft แรกดังนั้น เชคสเปียร์มีแรงบันดาลใจในการที่จะฝึกฝนตัวเองครับ เดวิดเบคแฮมครับนักฟุตบอล ผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีโครงสร้างร่างกายที่เหมาะสมกับการเป็นนักฟุตบอลที่เปิดบอลได้แม่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปิดบอลแม่นได้เฉพาะจากรูปร่างตรงนั้นแน่นอนเขาต้องฝึกครับ เดวิดเบคแฮมไม่ได้ เตะฟุตบอลเก่งตั้งแต่เกิด แต่เกิดจากการฝึกฝนครับ เกิดจากการซ้อม ซึ่งเราก็อาจจะมองไม่เห็น และผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนแล้วแต่ผ่านช่วงเวลาที่ต้อง พัฒนาทักษะทั้งสิ้น แล้วเคล็ดลับความสำเร็จก็คือความพยายามที่เกิดจากแรงจูงใจภายในนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ พวกเรานะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การหาความรู้เป็นเรื่องดีครับ แต่รู้แล้วเอาไปทำอะไรต่อ รู้แล้วเก็บไว้เฉยๆ รู้แล้วเอา certificate มาแขวนที่ผนังบ้านให้คนมาชื่นชมยินดี หรือเราจะเอาไปฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ แล้วเกิด ความสำเร็จใหม่ๆให้กับชีวิตครับ สมัยนี้ไม่ได้เรียนยากเหมือนสมัยก่อน ผมว่าความรู้มันหาได้ง่ายมาก เราไม่ต้องไป ใช้เวลาค้นหาสืบค้นหรือเสียเงินเสียทองไปกับความรู้ครับในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะไปหมด อยู่ที่ทักษะแล้วแหละ ซึ่งอันเนี้ยเราหาซื้อไม่ได้ครับ เราต้องลงมือทำเอง คำถามก็คือเราจะเริ่มลงมือฝึกทักษะในด้านต่างๆ เมื่อไหร่ จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่า เราทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะทักษะแต่แค่ไม่เอาออกมาใช้นะฮะแรงจูงใจมันไม่มี และสำหรับคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ ผมอยากจะโฟกัสที่คำสอนในพุทธศาสนา นะครับว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธนี่แหละคือศาสนาที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการฝึกทักษะเลยเพราะว่าถ้าเรามองดีนะครับการฝึกฝนอย่างการ นั่งวิปัสสนาการเจริญสติเนี่ยก็คือการฝึกทักษะอย่างหนึ่งครับ เมื่อมีอะไรมากระทบจิตเราเนี่ยก็จะพิจารณาแล้วก็ตอบสนองกับสิ่งต่างๆ ตามผลจากการพิจารณาได้ดังนั้นความเข้าใจพุทธศาสนาคือ knowledge นะครับคือความรู้แต่การฝึกฝนหลังจากรู้แล้วคือทักษะดังนั้นถ้าใครสามารถที่จะฝึกโดยการนำธรรมะนะครับไป apply ใช้กับชีวิตประจำวันได้มากเท่าไหร่ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนคนนั้นครับที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกมาครอบงำจนกลายเป็นผลลัพธ์ด้านลบหรือเราเรียกว่ากรรม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้ที่เราจะไปท่องพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ไบเบิลนะครับเป็นการนำไปปฏิบัติครับเอาไปฝึกเอาไปใช้จนเกิดประโยชน์กับตัวเองซึ่งไม่ต่างจากความรู้ทั่วๆไป ดังนั้นครับในข้อสรุปก็คือการที่เรามีความรู้เนี่ยดีนะครับแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็น มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ครับเหมือนคำไทยที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินคำว่าทักษะท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ ดีนะครับที่จะย้ำว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เรารู้มากแค่ไหนแต่เราเอาความรู้นั้นไปใช้ได้เกิดประโยชน์มากแค่ไหนมากกว่า ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ สำหรับหนังสือทักษะสำคัญกับความรู้ของทันตแพทย์สมสุจิรานะครับเป็นแรงบันดาลใจในการที่ผมจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ชวนคุยเรื่องของการฝึกอบรมด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตาม ajeerang พอดแคสต์มาถึง episode นี้แล้วเดี๋ยว episode หน้ามีเรื่องราวดีๆอะไรจะมาเล่าให้ฟังก็ติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ